หนุ่มไร่อ้อย Classic สวัสดีครับผม ก็สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะมาแนะแนวแนวทางนะครับ เรื่องการใช้ปุ๋ยทางใบสูตรแรกนะครับ อันนี้ฉีดไปแล้วครับนี่ ฉีดพ่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รองพื้นด้วย 1688 ครับผม เป็นไง จวดจ้าด อันนี้อ้อยอายุ 1 เดือน 12 วันครับผม สูตรแรกที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับ ขึ้นภาพให้ ถุงสีขาวคือเป็นสูตรเสมอนะครับ 20 20 20 แล้วก็มีตัวแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็ขวดสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าหมัดเด็ดของผมเลย ก็คือเป็นสูตรของผมเองนะครับ ที่ผมสั่งทำมาเพื่อใช้กับของตัวเองนะครับผม ก็สูตรแรกระยะอ้อยที่ใช้พ่นก็คืออายุตั้งแต่ 20 วันขึ้นไปนะครับพ่นทุกๆ 7 วัน เพราะว่าอ้อยช่วงแรกเนี่ยเขาต้องการมากที่สุดเลยนะครับผมเขาต้องการมากที่สุดเลยก็คือช่วงแรกอัดได้เท่าไหร่ยิ่งดี สูตรแรกช่วยอะไรนะครับ ก็คือช่วยในการสร้างลำต้นนะครับแตกรากนะแล้วก็แตกหน่อครับผม3อย่างช่วยเป็นหลักๆเลยสร้างลำต้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าลำต้นของผมเห็นไหมอวบอันขนาดนิ้วโป้งเลยนะครับลำต้นเขาใหญ่และดีมากนะครับ ก็อันนี้คือสูตรแรกฉีดพ่นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เนาะเช้าตรู่ไม่เกิน9โมงถึง10โมงบ่เกินนี้นะครับผมถามว่าช่วงเย็นได้ไหมช่วงเย็นนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าพืชบ่สามารถดูดกินได้เต็มที่ช่วงเช้าตรู่นี่ปากใบเขาเปิดเขาจะดูดได้เต็มที่มากที่สุดนะครับ ช่วงแรกอัดได้อัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู4เดือน เป็นไงครับอ้อย4เดือน ขึ้นข้อหมดแล้วนะครับ อันนี้1เดือนก็อีก12วันส่วนอันนี้4เดือนนะครับผมสูตรแรกเอาไปลองใช้ดูนะครับ ประหยัดต้นทุนอย่างมหาศาลและเพิ่มผลผลิตแบบนี้นะครับผมแต่ก็มีข้อเสียคือเหนื่อยหน่อย ถ้าใครมีเครื่องทุ่นแรงพวกโดรนหรือว่าพวกบูมสเปรย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะดีขึ้นโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะมีสูตรที่2นะครับแล้วก็สูตร3แล้วก็สูตรที่4นะครับของหนุ่มไร่อ้อยจะมีอยู่4สูตรด้วยกันทั้งหมดอันนี้สูตรแรกกำลังทำงานนะครับเดี๋ยวจะมาบอกในEP ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ